เจอตัวเด้อครับพี่น้องครับนี่จุนนาขางบ้านนาดีป้า ป้าอยู่ข้างนาดีครับง่าเดียวตัวใหญ่มาก พี่น้องตอนนี้มุ่งนาขึ้น ระวังหน้าผู้สวยหนุ่มนะครับเด้อ นี่ผมส่งวิดีโอมาให้เบิ่งตอนนี้อยู่ไกลสร้างมาก ตัวเบลอเลยครับระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้มุ่งนา ข้างบ้านยายดีเลย นะครับระวังเด้อพี่น้องเด้อ กำลังย่างกันไปหาผู้สวยหนุ่มแหละ
มันหาหมองนอนแล้วเขาป้าไหวหรือเปล่า
อยู่ป่าโอ้
หันดากมาเว้ยหันดากมาเว้ย
มึงเห็นหยังกันว่าบ่
พ่อแม่มันได้หนีดิ มันโคตรหลาย ย่างหนีนะ
ตอนนี้เห็นว่าได้ข่าวช้างอยู่ทางด้านหลังพี่เนี่ยเล่าให้ฟังเจอตัวช้างเนี่ยตอนประมาณสักกี่โมงพี่
โอ้ตัวเจอช้างเมื่อเช้านี้ประมาณแปดโมงข้ามถนนตรงเส้นหมู่เจ็ดบ้านหนองประดู่ตรงป่าชุมชนหนองเขิน นะครับพอดีทางผู้ช่วยหนุ่มแกโทรแจ้งผู้ใหญ่สมประสงค์บลังเดช นะครับแล้วก็พวกผมก็ได้ประสานกันมามาช่วยพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ ชุดชลบแล้วก็ชุดผลักดันช้างหมู่เจ็ดร่วมกับหมู่เก้ายันลี นะครับเราติดตามรอยช้างมาจนมา มาพบเจอช้างตรงบริเวณหลังหลังบ้านนางทองดีห้อยลาชาวบ้านหมู่เจ็ดก็ได้ประสานแจ้ง ทั้งในไลน์กลุ่มหมู่บ้านแล้วก็เสียงตามสาย นะครับแล้วก็ติดตามช้างมาตลอดกลัวช้างจะเข้าเขตชุมชน นะครับก็ประสานกำนันกำพลนงพมาด้วยให้ท่านแจ้งลูกบ้านของท่าน ก็จนล่าสุดจนณขนาดนี้นะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรามาเจอช้างอยู่ด้านหลังของเราอยู่ บ้านคลองนางลิงหรือบ้านป่าผัวนะครับณตอนนี้ที่นักข่าวกำลังทำข่าวอยู่ นะครับก็ก็เราก็ติดตามมาตลอดนะครับตั้งแต่ชุมชนหมู่เจ็ดเราจนมาถึงหมู่เก้ายันลี เราสองสามชุมชนเราก็ช่วยกันตลอดนะครับในการผลักดันช้างป่า
มีตัวเดียว
ครับตัวเดียวเลย
ลักษณะช้างเป็นยังไง
ตัวใหญ่ น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ตัน แล้วก็มีงาข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้น นะครับที่พบเจอณตอนนี้อยู่
ครับ